ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด เสนอ duayphra บารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
เด็กหญิงมาริกาพนาจารย์ อาศัยอยู่กับครอบครัวในห้องเช่าเล็กๆ ย่านประชาสงเคราะห์ดินแดง พ่อขับรถแท็กซี่ แม่รับจ้างเลี้ยงเด็กอ่อน ความขัดสนของครอบครัวไม่ได้ทำให้ความสดใสในวัยเด็กของน้องกิฟหายไป ตรงกันข้าม เธอกลับทำหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบเป็นอย่างดี
กลับบ้านมาก็ถูบ้านกวาดบ้านนะคะแล้วก็สอยกระดุม แล้วก็รีดผ้าบ้างอะค่ะซักผ้าล้างจานนะคะพอเสร็จแล้วก็ทำการบ้าน
อย่างแม่หนูอะค่ะให้เงินหนูมา ยี่สิบ บาททุกวันเลย แล้วหนูก็กินข้าว สิบ บาท ตอนกลางวันก็เวเวลาบางวันนะคะหนูเห็นเพื่อนอยากกินบ้างหนูก็ซื้อ ห้า บาทบ้างเหลือ ห้า บาทก็ไปหยอดกระปุกอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้พอตอนสิ้นเดือนมาอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่หาเงินมาจ่ายค่าบ้านไม่พอหนูก็เอาเงินในกระปุกมาช่วยแม่ค่ะ
นอกจากหน้าที่ช่วยงานบ้านแล้ว ในเวลาว่างจากการเรียน น้องกิฟยังร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ในชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่
ก็สอนน้องๆค่ะอ่านหนังสือ
แล้วก็สอนหนังสือให้เขียนสวยๆแล้วก็สอนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะค่ะ
แม้จะเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่ก็รู้จักแบ่งเวลาทั้งการเรียนการทำกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงงานบ้านที่ต้องช่วยเหลือครอบครัว แต่ผลการเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว
ต้องเอาอย่างในหลวงค่ะ คือยึดถือแบบเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้มีน้ำใจ เป็นผู้เสียสละ แล้วก็เราต้องรู้จักรู้รักในหลวง เราต้องเทิดไทท่านให้มากๆ ท่านเป็นคนดีค่ะ
น้องกิฟเด็กหญิงมาริกาพนาจารย์กำลังเดินทางไปสู่การเรียนรู้ที่เพิ่มมากขึ้น และสิ่งที่จะทำให้น้องกิฟเติบโตอย่างมั่นคง คือการทำหน้าที่ของตนในวันนี้ให้ดีที่สุด
รู้สึกว่าท่าน ยากลำบากค่ะ เพื่อจะให้เราแบบว่าอยู่สุขสบาย เพื่อแบบว่าให้เรามีแผ่นดินที่แบบว่ามีความเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ คือเราต้องตั้งใจอะค่ะ ไม่ใช่แบบว่า เอาแต่ใจตัวเองแบบว่าคดโกงคนอื่นเขาไม่ดีอะค่ะ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด